สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอน how to bar spin นะครับไม่ใช่ bar spin แบบกระโดดแล้วบาร์นะอันนี้จะเป็นบาร์แบบว่าบาร์กับพื้นบาร์พื้นฐานเลยนะครับบาร์แบบว่าหัดขี่เฉยๆนะครับอยากให้ทุกคนมีท่าพื้นฐานที่เล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับอันนี้บอกเลยเป็นท่าพื้นฐานเป็นการหมุนแฮนด์กับพื้นตอนที่เราขี่อยู่นั่นเองนะครับโดยการหมุนแฮนด์หนึ่งรอบด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเราเคยสอนครึ่งรอบมาแล้วนะครับท่านี้ไม่ยากบอกเลยแล้วก็ง่ายมากๆกับทุกเพศทุกวัยนะครับผมก่อนไปเล่นนะครับอยากแนะนำก็คือว่าให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันหมวกกันน็อกสนับเข่าสนับมือนะครับเผื่อล้มไปนะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจากหนักจะได้เป็นเบานะครับผมแล้วก่อนไปดูคลิปนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ฝากทางแฟนเพจนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่หารถ flatland อยู่รถ street นะครับหรือว่ารถจัดทรงนะครับหรือรถขี่เฉยๆนะครับเรายังมีรถแม่บ้านเลยนะครับ อยากให้ลองมาดูได้ที่ 5 แยกวัชรพลซอยร่วมมิตรพัฒนานะครับร้านเล็กๆร้านนี้นะครับมีสินค้าให้คุณพอได้เลือกอยู่บ้างนะครับอะไรอาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์ที่โด่งดังแต่อะไรที่หายากเราก็พอมีนะครับหรือว่าอะไรที่มันใช้ทดแทนกันได้เราก็พอมีนะครับท่านใดที่เคยมาแล้วนะครับรบกวนคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับมาแล้วรู้สึกประทับใจหรือไม่ประทับใจยังไงก็แจ้งไว้ได้เลยทางผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปนะครับเผื่อท่านมาแล้วท่านอาจจะไม่ประทับใจท่านก็ใส่คอมเมนต์ไว้แบบว่าพ่อค้าแม่งกวนตีนว่ะนู่นนี่นั่นคอมเมนต์ได้ครับผมไม่พอใจเดี๋ยวผมบล็อกเอง
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
หยอกหยอกสำหรับท่านใดที่มาแล้วรู้สึกไม่โอเคไม่ happy ผมต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับหารถอะไรอยู่ก็ลองทักมาถามกันได้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปฝึกหัด bar spin กับพื้นนะครับหมุนตอนขี่1รอบนะครับผมง่ายขนาดไหนนะครับติดตามคลิปนี้ได้เลยครับผม ครับผมก็กลับมานะครับกับท่า T60 บาร์กับพื้นนะครับบาร์กับพื้นคือเราจะหมุนแฮนด์แบบนี้นะครับ1รอบ นะครับในขณะที่รถเราไหลไปนะครับเราจะไม่ได้กระโดดแล้วก็บาร์อันนั้นยากไปนะครับอันนี้เป็นแบบ basic พื้นฐานที่ทุกคนสามารถเล่นได้นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปทีละ step นะครับลืมบอกไปก่อนออกมาเล่นนะครับผมแนะนำนะครับให้เติมลมขั้นต่ำนะครับที่ 60 psi นะครับเพราะว่าในกรณี ยางมันแบนนะครับเวลาเราหมุนไปอย่างเงี้ยมันจะหนืดนะครับมันจะทำให้คอมันหมุนช้านะครับเนื่องจากยางมันหนืดและยางมันเกาะนะครับเติมขั้นต่ำ60นะครับสำหรับใครที่ใส่ยางแต่งใส่ยางซิ่งนะครับเติมไปเลย100 psi ครับผมมาครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คือ เราจะทำการไหลไปใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ เท้าขวาของเรานะครับเหยียบที่บันไดนะครับเท้าซ้ายเหยียบที่เป๊กหลังนะครับแบบนี้นะครับ เวลาไหลมันจะไหลลักษณะแบบนี้ครับ เราจะไหลลักษณะแบบนี้นะครับ พยายามให้รถ วนไปทางด้านขวามือนะครับ เลี้ยวให้แฮนด์มันเอียงหน่อยนึง ใช้เข่านะครับหนีบเบาะ แบบนี้นะครับใช้เข่าหนีบเบาะไว้นะครับ หลังจากที่รถทำการเลี้ยวมาแล้วนะครับเราก็ทำการหมุนแบบนี้ครับ อุ้ยเชี่ย เราก็ทำการหมุนแบบนี้ครับ เอ้ยเป็นไงล่ะ ง่ายจัดครับน้องๆ อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันเลี้ยวช่วยไว้นะครับถ้าตรงมันจะยากนะแบบนี้นะ เอ้ยเกือบหลุดมือ แค่นี้เองนะครับโคตรง่ายเลยครับบอกเลย ทริคของท่านี้นะครับก็อย่างที่บอกขามันเหยียบบันไดอยู่ข้างหนึ่งใช่ไหมครับ ขาซ้ายเราเหยียบที่เป๊กเราตอนเราไหลอ่ะ เราหนีบไว้อย่างนี้มันจะหนีบอยู่เข่ามันจะหนีบเบาะ แล้วก็ตัวโก่งๆไปข้างหลังหน่อยนึงนะครับอย่าไปอย่างนี้นะครับถ้าเราแอนไปข้างหน้าใช่ป่ะเวลาเราหมุนแฮนด์ปุ๊บอะรถมันจะพับตัวเราจะพับลงไปเลยนะครับพยายามแขนตึงๆหย่อนตูดไปข้างหลังหน่อยนึงนะครับแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับผม อีกหนึ่งทริคนะครับในกรณีที่คุณยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมยังไม่กล้าหมุนเลย อยากให้ลองหมุนกับพื้นเปล่าๆแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ หมุนไปงี้ปุ๊บ นี่ หมุนไปงี้ปุ๊บนี่ หมุนไปงี้ครับ เราใช้แขนขวาเรานะครับ กวักเข้าตัวอย่างนี้นะครับ พร้อมกับปล่อยมือซ้ายนะครับมันจะมางี้เองนะครับ หมุนไปให้ชินเลยนี่มันจะไปอย่างนี้นี่ นี่หมุนไปให้ชินเลยนะครับแล้วเวลารถมันไหลใช่ป่ะ เราเลี้ยวไปหน่อยนึงอย่างเงี้ยมันจะหมุน automatic เลยจังหวะที่มันหมุน automatic มือนี้เตรียมรับไว้อย่างเดียวนะครับดูอีกทีนะครับในมุมมองนี้บ้างนะครับ เฮ้ยเป็นไง ถ้าสังเกตตอนหมุนของผมนะครับผมจะใช้วิธีการสะบัดคือปัดไปเลย วัดไปเลยปัดไปเลยผมจะไม่แบบว่าค่อยๆไปนะยิ่งมันหมุนช้าเท่าไหร่นะครับระดับความยากมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับคือเอาง่ายๆให้ยิ่งมันหมุนอย่างเงี้ยเราปล่อยมือน้อยที่สุดเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะจับแฮนด์ได้มันมีเยอะนะครับเล่นไปนะครับและคิดตามไปนะครับพยายามหาข้อผิดพลาด ของการที่เราทำไม่ได้ให้เจอนะครับ แล้วเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ได้เล่นเอาจำนวนนะ เราเล่นเอาคุณภาพนะครับผมก็ประมาณนี้กับ bar flip 360 นะครับ ยังไงไปลองหัดเล่นกันดู และคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ติดตามมาได้เลยครับผม